มีคำถามมาจากลูกดวงนะครับว่าเมื่อไหร่ผมจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อพออาจารย์ได้ฟังคำถามนี้แล้วเนี่ยอาจารย์รู้สึกเลยว่า คุณยังไม่เห็นถึงความโชคดีของคุณอีกเหรอ คุณยังไม่รู้สึกว่าชีวิตของคุณดีขึ้นอีกเหรอนะครับ อาจารย์จะไล่ความโชคดีให้คุณฟัง หนึ่ง นะครับ คุณมีตาที่สามารถมองเห็นความสวยงามของโลกใบนี้ได้ คุณเห็นสีสันทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ สอง คุณมีอินเทอร์เน็ตที่สามารถดูคลิปของอาจารย์ได้ นะครับสาม คุณมีแขนขา นะครับมีหูที่ฟังเสียงดีๆได้ คุณมีสมองและคุณยังมีทรัพยากรอื่นๆอีกมากมายที่คุณสามารถแปลงให้มันเป็น เงินหรือว่าเป็นความสำเร็จของคุณได้ นะครับอาจารย์อาจจะตามองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยมองเห็นโอกาส ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเลิกบ่นสักทีว่าเรานะครับ เมื่อไหร่จะดีขึ้น วันนี้ถ้าคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณมีไม่ได้ นะครับ วันนี้ถ้าคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณดีอยู่แล้วไม่ได้ นะครับคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะดีขึ้นอยู่แล้วครับ คนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน เขาจะโฟกัสความสำเร็จแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ร้อยวันก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆฝากไว้ให้คิดนะครับ